สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านครับ จากคำถามที่ว่า ใช้แค่ภาษา HTML ภาษาเดียวสามารถสร้างเว็บไซต์ได้หรือไม่ครับคำตอบก็คือว่าการจะสร้างเว็บไซต์ต้องใช้ภาษา HTML เป็นหลักเสมอเลยครับ หรือจะพูดแบบนี้ก็ได้ว่าเว็บไซต์กับ HTML มันก็คือสองสิ่งนะครับที่ถูกมัดหลอมรวมกันก็ว่าได้ นับวันนะครับภาษา HTML นะฮะ มันยิ่งมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเราอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก็เพราะว่าภาษา HTML มันคือพื้นฐานนะฮะ ของการสร้างเว็บไซต์สวยๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี่แหละครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่า แนวทางการเขียนภาษา HTML เนี่ย มันแฝงอยู่ในแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมแทบทุกๆโปรแกรมเลยครับไม่ว่าจะเป็นข้อความจะสั้นหรือยาวนะฮะที่เราอ่านกันอยู่บน อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้แหละครับล้วนแต่ใช้หลักการของภาษา HTML ทั้งนั้น ครับฉะนั้นนะครับฉะนั้นตอนนี้ ถ้าใครศึกษาเรื่องของ HTML นะ เป็นต้นทุนไว้กับตัวเองแล้วก็จะเป็นประโยชน์และได้เปรียบกว่าท่านอื่นๆอย่างแน่นอนเลยครับ ต่อไปผมจะขออนุญาตนะครับ สาธิตการเขียนภาษา HTML ให้ดูสักเล็กน้อยนะครับผมนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงการสาธิต สั้นๆนะครับแล้วก็ขอยืนยันทีว่า ถ้าท่านได้ดูจบนะจะเข้าใจหลักการของ HTML อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าของกิจการนะครับหรือว่า นักเรียนนักศึกษาที่กำลังนะฮะกำลังจะศึกษาเรื่องของ การเขียนเว็บไซต์โดยใช้ภาษา HTML ผมย้ำได้เลยว่ามันจะมีประโยชน์มากมายเลยครับผม เริ่มต้นนะครับผมก็จะมีข้อมูลอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ผมทำข้อมูลไว้ ชื่อว่า data txt นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในข้อมูล data txt เนี้ยมีอะไรอยู่นะครับผม ผมลากมาดูนะวึบ มันเป็น text ธรรมดานี่เองเป็น text file ธรรมดานะฮะ จุด txt อันเนี้ย แล้วก็สามารถที่จะใช้ Notepad ที่ติดมากับ Windows นะฮะในเครื่อง Windows ได้เลยนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นข้อมูลเพื่อนๆอาจจะ ได้ดูน่าจะรู้ว่ามันเป็นข้อมูลหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะ Real Steel นะฮะ นะสั้นๆนะครับผมยกตัวอย่างมาเป็นตุ๊กตานะฮะ คราวนี้ ถ้าเผื่อผมจะเอาข้อมูลอันนี้นะครับผมจะไปอย่างช้าๆนะครับ ถ้าเผื่อผมจะเอาข้อมูลที่ผมมีธรรมดานี่เองนะสั้นๆเป็นเทคล้วนๆนี่นะครับเอาขึ้นเว็บไซต์เพื่ออาจจะประชาสัมพันธ์หรือเผยแพร่ข้อมูลอันนี้นะฮะหนังเรื่องนี้นะฮะ ผมก็เอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์เลยในที่นี้ผมจะใช้เป็น localhost นะครับเป็นจำลองเซิร์ฟเวอร์ที่ผมมีอยู่ในเครื่องแล้ว นะครับ มันจะมีไฟล์เดียวเห็นไหมฮะ data จุด txt ครับ ขั้นต่อไปนะฮะขั้นตอนต่อไปผมก็จะไหนๆผมจะสร้างเว็บเพจแล้วนะฮะ นามสกุลนี้ไม่เหมาะสมนะฮะไม่เหมาะสมเลย ผมก็จะเปลี่ยนนามสกุล txt เนี่ย ให้เป็น จุด HTML นะครับ enter นะฮะเป็นปกติครับเครื่องก็จะถามว่าคุณจะเปลี่ยนนามสกุลมันนะ extension อันเนี้ย คุณต้องการใช่ไหมล่ะ แล้วก็ yes ไปครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับ มันก็จะเป็น โชว์ไอคอนของเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลยทันทีนะฮะ ผมไปดูในเบราว์เซอร์นะฮะ อันนี้นะ data จุด txt ผม refresh หนึ่งที ใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นจุด HTML ตามที่ผม rename มันไว้อันนี้ นะฮะ rename มันไว้แล้ว อ่ะผมเปิดเลยครับปึ๊บ เพื่อนๆจะเห็นว่า ข้อมูลนะฮะข้อมูลเนี่ยต้นแบบมันคืออันนี้ใช่ไหมฮะต้นแบบมันคืออันนี้ ผมมีการต้อง enter ไว้นะ ให้ดู เป็นขั้นเป็นตอนนะฮะมีย่อนุ่งย่อหน้าไว้ละนะฮะอาจจะได้อ่านง่ายขึ้นผมเซฟด้วย นะฮะ แต่ทำไม แต่ทำไม นะฮะ ที่เห็นเนี่ย มันติดกันเป็นก้อนเป็นพืดไปหมดเลย ก็เพราะว่าเบราว์เซอร์ที่มันได้รับข้อมูลที่ส่งกลับมานั้นเนี่ย มันไม่เข้าใจการ enter อันนี้ของเรานะฮะสิ่งที่มันจะเข้าใจเนี่ยอย่างเดียวเท่านั้นเองก็คือสคริปต์หนึ่ง ที่เรียกว่า HTML สมมุติผมต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ อย่างตามที่เราต้องการนี้นะฮะ เราก็ต้องใส่ สคริปต์ br ตัวนี้เข้าไปผมเซฟนะฮะมันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้ เห็นไหม ถ้าเผื่อต้องการให้มันขึ้นบรรทัดมากขึ้นอีก นะ ผมก็ใส่ขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง refresh มันจะเคาะบรรทัดลงมาอีกมากขึ้นอีกเห็นไหมฮะ การ enter จากคีย์บอร์ดธรรมดาเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะ enter กี่ครั้งเนี่ยมันไม่เป็นผลครับผมเซฟ มันไม่เป็นผลเลยนะฮะ สิ่งที่เบราว์เซอร์มันจะแสดงได้อย่างตรงตามความต้องการของเราเนี่ยมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือสคริปต์ HTML นะฮะที่กำลังเรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่นะฮะ อยากจะให้ขึ้นบรรทัดใหม่อีกนะผมก็ copy มาใส่เลยนะ save นะฮะเพื่อนๆพอเห็นอะไรไหมครับ นะอันนี้คือการสาธิตในเบื้องต้นนะครับว่า HTML มันมีผลอย่างมากเลยในเรื่องของการจัดหน้าเอกสาร ถ้าไม่มีตัวมันแล้วเนี่ยฮะข้อมูลที่ทุกท่านเห็นนะฮะที่เห็นกันอยู่ณปัจจุบันนี้เว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลนะข้อมูลอย่างนี้เลยเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี้เลย โดยที่เราอ่านไม่รู้เรื่องแน่นอนนะฮะฉะนั้น ภาษา HTML มันจะเป็นภาษาในเรื่องของการจัดหน้าเอกสารไม่ได้เป็นโปรแกรมนะครับ สมมุติตัวเนี้ยผมอยากจะให้มันเป็น ตัวหนานะฮะ มันก็จะมีแท็ก นะฮะ ที่เขียนว่า bold นะ ผมใส่แค่สองตัวนะ แล้วผมก็ save refresh สองตัวนี้ก็เป็นตัวหนาแล้ว นะหรือแหมผมอยากให้ตัวนี้มันเป็นหัวข้อจริงๆขึ้นมานะครับ มันก็จะมีแท็กอีกตัวหนึ่ง ผมครอบไปเลยก็คือ เอช หนึ่ง นี่ฮะ เปิดแล้วก็ปิดในตัวของมันเองนะมีตัวเปิดแล้วก็ตัวสิ้นสุดใช่ไหม ผมเซฟ ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้น นะฮะ นะ จะสังเกตนะฮะถ้าเผื่อ ท่านที่ อาจจะมีพื้นฐานมานะฮะพื้นฐานในเรื่องของการใช้คอมอะไรก็ตามในเล็กน้อยเนี่ย น่าจะพอเดาได้เลยนะฮะจากการแค่สาธิตเนี่ยบางท่านอาจจะ รู้แล้วด้วยซ้ำไปนะ น่าจะเป็นแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะกับการเรียนรู้ของภาษา HTML ตัวนี้ไม่ยากเลยครับเพราะมันไม่ใช่โปรแกรมไม่มีการ error นะฮะ ไม่โหดร้ายกับเรานะฮะไม่ฟ้องเรา นะฮะเนี่ยเท่านั้นเองครับ นะฮะหรือว่าจะเป็นใส่สงใส่สีอะไรต่างๆที่เราเห็นกันอยู่นะสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากอะไรฮะภาษา HTML ทั้งสิ้นนะฮะไม่ได้ภาษาอื่นเลย อันนี้เป็นการสาธิตสั้นๆนะครับผมฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านนะครับที่ได้ได้มีมุมมองที่เฮ้ยจะทำยังไงที่เราสามารถที่จะ สร้างเว็บได้เองนะฮะ HTML ครับ เป็นคำตอบแรกเลยนะฮะคำตอบแรกเลยนะฮะ ขออยากให้ทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับสนใจนะฮะ ติดต่อมาได้เลยครับผม ผมมี ผมมีทั้ง พี ดี เอฟ ทั้งก็ คลิปนะฮะคลิปที่สอนแล้วก็รวมกลุ่มกันเนี่ยฮะ มาให้ได้ฝึกกัน ถ้าใครมีเวลานะแค่วันเดียวจบเลย นะครับสามารถสร้างสร้างได้เลยนะครับผมและคราวนี้ผมก็จะมีเวิร์กช็อปต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องนะให้ทุกท่านได้ฝึก HTML กัน จนถึงขั้นที่ว่า เขียนเว็บได้เองเลย เขียนเว็บได้เองเลยขอให้มี domain name แล้วก็มี hosting นะฮะ นะฮะก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ต้องขอขอบพระคุณครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะฮะช่องร้องรำทำคอม ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์เนี่ย ทำคลิปอย่างนี้แทบจะทุกวันเลยครับ ขอให้ได้เพื่อนๆได้โปรดกรุณาติดตามด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณครูบาครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมที่ ผมได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับ ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ